เอคอร์ส Night Seeker ปืนยาวปะเนี่ย <laughs> ขอให้เป็นปืนยาว เออขอให้เป็นปืนยาว ปืนยาวมันจะโดนบังคับเข้าบวก เข้าบวกแบบ no no ตัน ต้อง stealth รัวๆ <laughs> เออ no ทำตัน stealth อย่างเดียว ถือว่าต้องมีฝีมือระดับหนึ่ง Night Seeker ถ้าเกิดว่าเป็น Night Seeker ธรรมดาแล้วถือปืนยาวเนี่ยต้องใช้ฝีมือในการเข้าบวกแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เออถ้าเกิดว่าเป็นปืนสั้นเนี่ยจะยิงตันแล้วเข้าบวกจะเป็นการสู้แบบ play safe แล้วจะมีโอกาสรอดมากกว่า ถ้าเกิดว่าจะเอา Night Seeker ปืนยาว damage มันจะสูง แต่ว่ามันก็จะเสี่ยงเออเสี่ยงเหมือนกัน คนที่เล่นได้ต้องมีฝีมือในระดับหนึ่งเลย เดี๋ยวดูก่อน Night Seeker น่าจะปืนสั้นปืนยาว แล้วปืนยาวอ่ะจะเล่นเป็นหรือเปล่า อืม ถ้าเล่นเป็นก็ถือว่าเราเจอคุณภาพแล้ว เออ เราเจอคนมีคุณภาพแล้ว ไม่ใช่ไอ้เมื่อกี้คุณภาพก็ไม่มี <laughs> อย่างนิวกันดั้มที่ไปสู้กันในตอกอ่ะ นิวกันดั้มนั่นก็ฉลาดนะ เพราะว่ามันเห็นว่าเป็นชินันจูใช่ไหมชินันจูถือปืนอยู่มันก็เลือกที่จะกางโล่ เพราะชินันจูไม่สามารถที่จะยิงมันได้ในตอนที่มันกางโล่ พอเห็นชินันจูชักปืนมาปุ๊บมันกางโล่แล้วพุ่งเข้าไปฟาดสองทีร่วงเลย เออ พี่ก็ไปยิง damage เพิ่มเข้าไปใช่ป่ะล่ะ นั่นแหละ เออ นิวนั่นก็ถือว่าเล่นเป็นเลย ไม่งั้นแม่งยื้อชินันจูสองตัวในรูไม่ได้หรอก คนเล่นชินันจูเป็นน่ะแม่งไอ้นิวนั่นแตกไปนานแล้ว บอกนิวเล่นเก่งกว่าชินันจูซะอีกทีมเราเมื่อกี้ มีห้าคนหายไปคนหนึ่ง ศัตรูหายไปตัวหนึ่งเฟย อาจจะเป็น stealth เหมือนกันสินะ หรือไม่ก็อาจจะซ่อนและชาร์จปืนอยู่ที่ไหนก็ได้ ยิงหลัง <laughs> ยิงหลังเพื่อนไปดอกหนึ่ง โทษทีเพื่อนมันไม่ได้ตั้งใจ นายเข้ามาอยู่พอดี
味方が撃破されました。味方が敵モビルスーツを撃破。
อีกวีอีกวีอีกวี ปิ้ว <laughs> อ๋อนั่นไง ตัวที่หก หุ่นเหลืองนั่นเอง ไอ้
味方が
<laughs> มองแต่เราแม่งจนโดนยิงหลังอะ อ๋อนั่นหุ่นแดง ไปหาแดงดีก็ วิถีเราตบแดง <laughs> อะไรมึงเนี่ย <laughs> กูยังไม่ได้โดดลงไปเลย
シールド展開、慎重に。
ลูดไอ้ยา จี พี นี่ดี เออ ยิง สเต็ปสูตรที่พี่ใช้บ่อยๆ เออ มันเป็น combo ของมันน่ะ ยิงบาซูก้าลูดล้ม บีมกอก แล้วก็ลูดล้มอีกที เฮ้ยยานายนายดีนี่ไง คุณภาพ คนมีคุณภาพ คนมีคุณภาพแบบนี้เราต้องพาชนะครับ <laughs> เออ เราชอบคนมีคุณภาพ ปิว ไอ้ห่า ติดรั้ว <laughs> ยิงมาได้ติดรั้วเฉยเลย เอ้ย บอกแล้วเราจะลำ <laughs> เราต้องลำ แหม เออ พูดไม่คืนคำครับ จะลำก็ลำ
味方が撃破されました。
เออ ปืน
機体の損傷が増加。まだ乗れます。味方が中継地点の敵に制圧されました。
ปืนโกน ปืนโกนอย่างเดียว ปืนโกนอย่างเดียว
制圧を確認。
แปะ
味方が撃破。
<laughs> เออ มาด้วยการลำเลย Night Seeker ปืนสั้น อย่าฟันนะมึง เดี๋ยวโดนเคาน์เตอร์หรอก
敵機の撃破を
เก็บให้ละ เดี๋ยวมึงเป็นเอสไง เมื่อกี้มันก็ใช้แส้ซ้ำเนาะ แทนที่จะเป็นดาบ ก็ถือว่าถูกเพราะพี่ฟันอยู่ ถ้าแม่งเอาดาบมามันก็จะสวนกัน ถือว่าซ้ำได้ถูก Night Seeker คุณภาพเหรอเนี่ย <laughs> เออ บุคลากรคุณภาพเราต้องพาขึ้นครับ
ジャミングによりレーダーに異常が発生。
ในอีฟีด <laughs> ไม่มาเลยเหรอ กูเฝ้ามึงอย่างนี้ก็ได้นะ อย่างนี้ทั้งวันยังได้ อย่างนี้ทั้งวันยังได้ มันเลย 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 <laughs> ออกมาแล้ว เออ ขาแตก เออ ตายแน่ๆกู นี่ ไม่ตาย <laughs> เออ ขอบคุณมากเลย เอคอสที่มาช่วยซ้ำเมื่อกี้ แหม แหม อืม ศัตรูอยู่ข้างใน เราก็จะตายละ ทิ้งหุ่นดีกว่า รีเจ็คหุ่นแล้วให้ซุปเปอร์มันยิงทิ้งไปเลย <laughs> เจอปืนยาวใช้ยิง sniper เลย มันจะ มันจะกลายเป็นการทำ stack เอาอ่ะ มันจะไม่คุ้มครับ พี่เคยเจอแล้ว คนที่เล่นได้อะมันต้องรู้จังหวะดีๆ เออ เอาไป เอาไปฟาดเอา ฟาดหนึ่งที แล้วก็ไอ้นี่ ยิงเป็น sniper ระยะไกลอ่ะได้อยู่ เออ แต่มันจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ไง แม่งไม่แตกต่างกับการเอามอเตอร์ไซค์ไปเล่นเลยอ่ะ ไง เราไม่มีโล่เราไม่สู้กับนายหรอก ไม่มีโล่กูเป็นแค่จิม <laughs> เออ อ่า จี พี เป็น เอส ก็แง่นะ จี พี แล้วก็คือบุคลากรคุณภาพ อะไรวิธีใช้ของมันคือ อ่า เอาหอกไปตบแส้แล้วก็ซ้ำซ้ำซ้ำเอา <laughs> แรงมันขึ้นมากกว่าลง เฮ้ย มันไม่เป็นอย่างนั้นหรอกคิดเองเออ มันไม่มีทางมีบุคลากรคุณภาพซ้อนกันได้เว้ย
エースが戦線に
<laughs> มันจะมีแค่นานๆทีจะโผล่มาสักคน
を密にして
อันนี้โผล่มาสองคนเลย อืม
出撃お願いします。エースが危険です。フォローを頼みます。
จริงๆเมื่อกี้กดเคาน์เตอร์ไปก็ได้ <laughs> ไม่เอาเอออย่างว่าไม่เอาไม่เอาเออเราต้องทำให้ตัวเองเป็นคนธรรมดาสามัญ
エースが撃破されてしまいました。作戦時間
โอ้
残りにふん。
ไม่เอาอีพีไม่เอา <laughs> ซุปเปอร์ก็อยู่ข้างหลังกูฝันไปเถอะมึง
敵機の撃破を確認。
ปิ้ว <laughs> บูลลี่ฟีสองรอบสามรอบแล้วมันยัง
戦線に復帰。連携を密にしていきましょう。
ได้ อะไรของแก
警備、味方からのシグナルをキャッチしました。
โอ้ <laughs> มีโล่ลับไม่เอาไม่เอาไม่เอานี่
敵のエースを撃破。その調子です。味方からのシグナルをキャッチしました。
อะไรสมุนอยู่อ่ะ
エースが
เออซ่อมไปซ่อมไปซ่อมไป
フォローを頼みます。味方が敵モビルスーツを撃破。
พอแล้วคุณภาพเราจะพาขึ้นครับ <laughs> เออ
エースが敵モビルスーツを撃破しました。
เดี๋ยวทำดีเออนี่คือบุคลากรคุณภาพที่นานทีจะโผล่มาสักทีหนึ่ง
作戦時間
เออ
残りいっぷん。油断せず行きましょう。
ฝีมือนั่นน่ะเล่นเก่งกว่าแรงเอสซะอีกก็เลย
敵エースが戦線に復帰。
เนี่ยรู้ด้วยพอชนะแล้วเออกลับบ้านเออ
警戒してください。
กลับบ้านแล้วอยู่ใต้ดินเพราะศัตรูกว่าจะมาถึงต้องลงใต้ดินมีตัวลงใต้ดินมา เราจะคุ้มกันได้ให้ ไม่ต้องห่วง นี่ <laughs> อะไร ไม่ต้องออกไปศัตรูข้างบนมันเยอะเออน่ะเห็นว่าฉลาดอ่านแมปอยู่ศัตรูอยู่เหนือหัวตั้งหลายตัว นี่ละมึงบอกแล้วกูจะคุ้มกัน ปกติเราไม่กดเคาน์เตอร์เราจะกด <laughs> เจอบุคลากรคุณภาพ ลงไปลงไปเพื่อนลงไปเดี๋ยวเราจัดการให้ มามามามึงมา มึงมา มึงมาสิ
味方が敵も
อะไร
作戦終了です。
เออ
我々の勝利。
อะไรครับก็ทำดี
やります。
อ่านสถานการณ์ดู map combo เป็นเออ เนี่ยบอกแล้วมันเก่งกว่า rank S บางคนซะอีก <laughs> ทำดีครับไม่ทำดีทำดีนายคือบุคลากรคุณภาพที่เราภูมิใจ เออแหมนายด้วยนายด้วย จริงๆ ไอ้นี่ก็ดีนะ เออ มันยิงสกัดได้ถูกตัวมากเลย หลายครั้งเลย
だっても何も戻ってこない。私の心理解しない。いつも笑っているんだ。あの日からずっと進めないよ。